พี่น้อง ตอนนี้เช้าวันเสาร์ เขาให้ออกจากบ้าน 3 ชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็20 กิโลเมตรห่างจากบ้าน ตอนนี้กำลังเข้าป่าเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อกำลังเข้าป่า หาเห็ดมารอลุ้นพี่น้องเป็นน้ำแข็งมื้อเช้านี่ กวดน้ำแข็งออกจากรถ ดีใจได้เข้าป่าพี่น้อง ไปรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นว่าจะได้อะไรบ้าง เบิ่งหมอกพี่น้อง ทางไปเก็บเห็ด มากับพี่ทหารตามเดิม <laughs> พี่ทหารมาคุมเซิงอีกแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องเข้าป่าเข้าป่ามาลุ้นกันเด้อว่า <laughs> สิได้หรือบ่ได้ว่ามันเห็ดแข็งคือดื้อกี่ดีเบิดแล้วเตว่าบ่เหลือเนาะพวกเจ้าว่าบ่เห็นว่าหมอกหมอกควันหมอกโอ้ยแดดส่อง มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ่มีไผจักคนมีแต่หมู่ข่อยพี่น้อง บรรยากาศในป่าหนาวหนาวหนาวจนนั้น อันนั้นแม่พี่น้องปวดตีนแหม แต่ก็อยากมาเนาะแนวเฮามันเนาะเฮาอยากมีแฮงก็มาล่ะ แล้วก็มาพ้ออีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดตีนแกะ เดี๋ยวข้อยเอาถุงมือก่อน ถุงมือก็ต้องพกเพราะว่าหยังมันร้อนโอ้มันหนาว <laughs> น่ะเห็นบ่ว่าลงหน้าลงหลังแล้วเด้บัดนี้มันได้ข้างกระต่ายก็แข็งเด้พี่น้อง มันบานแล้ว มันบานแล้วก็เอาได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แนวมาหาเห็ดเนาะก็เอาเห็ดนั่นล่ะ <laughs> เห็ดตีนแกะ ของแท้ต้องมีขี้ไข่ขางนะพี่น้อง สิมีดอกพี่น้อง เพราะว่าปลานี่มันเคยออก แต่บานเต็มที่แล้ว เห็นว่าจางหางจริงหิงอยู่ ดอกบาน ฟังเสียงหือถาดหือถาดสิโอ้ยมันเสียงกันบานใหญ่เลยพี่น้องเสียงหนาว บานแล้วนี่ หาอีกหาอีก คิดว่าต้องมีหลายพี่น้อง พอเจอพี่น้อง บานดีขนาดเลยเติ่งหึง <laughs> เต็มที่แล้วพี่น้อง คนบ่มาเก็บสนุกบาน นี่ ข่อยปีนเอาขิงขางให้หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> อย่าสิว่าหัวมันเป็นของแท้ ของแท้ต้องมีขี้ข้างๆอุ้ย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 นี่ ลวกแล้วหดดีเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องอะแนวนี้ สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ อึ๊บ นี่ ได้หลายเติบเลยเด้พี่น้อง เพิ่งเข้ามา หมานอยู่หมาน อึ๊บล่ะ เนี่ย พอจ้ะพี่น้อง บานดีขนาดเลย เติ่งเหิง <laughs> เต็มที่แล้วพี่น้อง คนบ่มาเก็บสนุกบาน นี่ ข่อยปีนเอาขิงขางให้หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> อย่าสิว่าหัวมันเป็นของแท้ ของแท้ต้องมีขี้ข้างๆ อุ้ย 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 นี่ ลวกแล้วหดดีเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องอะ แนวนี้ สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ อึ๊บ นี่ ได้หลายเติบเลยเด้พี่น้อง เพิ่งเข้ามา หมานอยู่หมาน อึ๊บล่ะ เนี่ย ดอกบานเติงหึงเติงเฮงพี่น้อง เบิ่งนี่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า พี่น้องจ้า นี่ ฟังเสียง ฟังเสียงเขายิงหมูป่า ยิงหมูป่า ยิงกวางพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไกลอยู่ดอก เทิงคนตัดไม้พี่น้อง สนุกบานเนาะเห็ดนะ คนบ่ได้ออกจากบ้านมาเก็บ คนแม่นไผก็แม่นหมู่ข่อยนี่แหละ เบิ่งอันนี้ มันเป็นหยังก่อน น้ำหมูเจ มอดเนาะ มอดเนาะ เพราะเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ น่ะพี่น้อง เลี้ยงอือหืออยู่พุ่น เห็นบ่ เป็นสายเลย เป็นตามันคือหยังนี่เด้ เจ้าเห็นบ่ เห็นความเหลืองมันบ่ นี่ ดอกบักใหญ่เลย น้องพี่น้อง ขาบักใหญ่เลย คือแกะเอาพวกเจ้าว่า <laughs> เนี่ย เพิ่นเอิ้นเห็ดหนังไก่ แต่ว่าภาษาฝรั่งเศสเอิ้นเห็ดตีนแกะ มันคือเห็ดตีนแกะ มันเห็ดจางห่างอยู่เนาะ เห็นนะ นะ ปานใดก็บ่ย้าน ย้อนความอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเขาแพงคือหยังนี่แหม เขาขายเด้อพี่น้อง ขายนำห้างนี่ ซุมบ่มาหาเก็บ เพิ่นบ่มาเก็บ เพิ่นก็ซื้อกิน ฝรั่งอะ ไอ้เจ้าของเพิ่นมาเก็บแล้วก็มากิน ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ให้ข้าน้อยหมานอีกแล้ว คนหมานก็จังหวะละเนาะ <laughs> พู้นแหล้ว <laughs> ย่องเจ้าของ พี่หานไปคนละแก่ละมุมพี่น้อง จังซี่ล่ะ บ่แม่นว่าให้มาคุมเซิงสิมาอยู่นำกันเด้พี่น้อง ไปคนละหม่องละแก่ แล้วก็เอาวอเห็นบ่ตัวข่อยมีวอ เพิ่นว่าตำรวจเด้เพิ่นว่า พกวอคือใส่ถุงเจกันความชื้นพุ่นน่ะดอกหนึ่งอยู่พุ่น แล้วพี่น้องเลี้ยงเลี้ยงเออเหอนั่น มันสิเป็นแถวเด้ ต้องนำเห็นบ่ใบไม้มันหลายพี่น้องต้องเคลียร์ต้องพกอาวุธมานำนี่ดอกหนึ่ง เห็ดถ่านก็หลาย ถ้ามันกินเห็ดถ่านเนี่ยพี่น้องได้เต็มตาแล้วเพิ่นเข้ามา เห็นนะ นี่ ถ้าเบิ่งเด้อสัวข่อยสิออกไปนี่ข่อยว่าเต็มตาคักๆบ่เหลือมึงบรรยากาศพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศสิคะในป่าพวกเจ้าว่าตาข่อยมีแห้งบ่เข้าป่า พูดนะ นี่คือบรรยากาศเห็นบ่หมอก หมอกหนาเต็มเลยเป็นน้ำแข็ง คิดฮอดบ้านเฮาเด้ลมว่อยๆนะ <laughs> มี ดูสิ ดอกบ่ใหญ่บานเติงเฮิงพี่น้อง พูดนะ โอ้ยแดดส่องแดดส่องหันกันหันกัน หันหน้ามาทางพี่ <laughs> หันมานำ
Coucou le toutou. Ouais, tu m'as fait peur.
ห้องหมาห้องหมาใหญ่ หมาเพิ่น พี่น้อง
Eh ben, t'es beau, toutou. Ouais.
เออเพิ่นว่าดีบองชูตูตู
Ouais.
เออตัวดีบองชูพี่น้อง <laughs> เพิ่นพาหมามาย่างบองชูตูตู แดด ส่อง
Ouais, mais il est content. Ils sont deux. T'as vu, il y en a deux.
<laughs>
Moi,